สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องอายพระบ้านนะคะพี่ วันนี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 147 แล้วนะคะ เหมือนเดิมจ้า วันนี้หนูมีพระมานำเสนอพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ พระเหรียญพระรูปหล่อนะคะพี่วันนี้มีมาทั้งหมด 38 รายการนะคะ ขออนุญาตเปิดในราคาองค์ละ 300 บาทอีกเช่นเคยนะคะพี่พร้อมจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ ช่องทางการติดต่อจากพี่จ๋าโทรได้ที่เบอร์ 062-710-1745 นะคะ แอดไลน์ได้ที่ yo010940yo นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code ไลน์ได้เลยนะพี่นะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจะพี่จ๋าเรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะจ๊ะ ขออนุญาตซูมจ้ะพี่อ่ะปรับไฟนิดหน่อยนะคะ มารายการที่ 1 นะคะ รูปหล่อนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะพี่เนื้อสำริดนะคะ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟเนื้อสำริดรายการที่ 1จ้ะพี่ ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ รับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติมแอด ID ไลน์ได้เลยนะพี่นะ รายการที่ 1จ้ะพี่ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟค่ะ ต่อไปค่ะรายการ เดี๋ยวนะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟอีก 1 องค์ ขออนุญาตไปไวนะคะพี่วันนี้ เดี๋ยวจะมีเอาพระมาลงอีกค่ะพี่วันนี้นะคะ รายการที่ 2 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 3 รับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะพี่นะ รายการที่ 3 ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ พระชัยวัฒน์ฐานหกเหลี่ยมค่ะพี่ รายการที่3นะคะ พระชัยวัฒน์ฐานหกเหลี่ยมจ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่4กันเลยนะ รายการที่4ชินราชอินโดค่ะพี่ ชินราชอินโดค่ะ รายการที่4นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่5ค่ะ รายการที่5ค่ะ หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเศียรอะไรนะเดี๋ยวสักครู่ หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเศียรอะไรนะพี่นะ จำชื่อไม่ได้ค่ะ รายการที่5ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่6ค่ะ รายการที่6เขาเรียกว่าอะไรนะท้าวเวสสุวรรณค่ะพี่ ท้าวเวสสุวรรณรายการที่6ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่7ค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อห้องค่ะ รายการที่7เหรียญหล่อหลวงพ่อห้องค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่8รูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ รายการที่8นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่9เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงพิมพ์ก้นแมงดาค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดไร่ขิงพิมพ์ก้นแมงดารายการที่9ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่10ค่ะ รายการที่10เหรียญหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะรายการที่10ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่11เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยค่ะ รายการที่11นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่12พระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกกิริยาค่ะ ผิดถูกประการใดขออภัยด้วยนะคะ รายการที่12พระพุทธรูปปางบำเพ็ญ ทุกกิริยาค่ะ ทุกรกิริยาหรือเปล่า รายการที่12นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่รับชมไม่ชัดชมไม่ทันนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่13ค่ะ พระยอดธงค่ะ พระยอดธงรายการที่13ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่14ค่ะ เหรียญหล่อพระครูรอดค่ะ รายการที่14เหรียญหล่อพระครูรอดค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่15เหรียญหล่อชินราช หลวงพ่อชุ่มวัดบางนาในค่ะ รายการที่15เหรียญหล่อชินราชหลวงพ่อชุ่มวัดบางนาในค่ะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่16พระกิ่งสายลบค่ะ พระกิ่งสายรบพระพุทธเจ้านะคะ ของหลวงปู่ยาค่ะท่านสวนนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยค่ะ พระกิ่งสายรบ พระพุทธเจ้านะคะของหลวงปู่ยาท่านสวนนะคะ รายการที่26ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่27พระกิ่งเฉลิมพลวัดช้างให้ค่ะ พระกิ่งเฉลิมพลวัดช้างให้รายการที่27ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่28พระชัยวัดฐานหกเหลี่ยมค่ะ พระชัยวัดฐานหกเหลี่ยมรายการที่28ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่19ค่ะ เหรียญหล่อ หลวงพ่อคล้ามค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อคล้ามรายการที่19ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่20จ้ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อจาดค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อจาดรายการที่20ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่21นะคะ เหรียญหล่อชินราชพิมพ์ห้าเหลี่ยมค่ะ เหรียญหล่อชินราชพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะคะรายการที่21ต่อไปค่ะรายการที่22ค่ะ หลวงพ่อเกิดวัดทับหลวงค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเกิดวัดทับหลวงนะคะรายการที่22ต่อไปค่ะรายการที่23ไม่ทราบชื่อค่ะ พระพุทธรูปทรงเครื่องหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจนะพี่นะ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ รายการที่23ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่24จ้ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินรายการที่24ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่25 พระยืน ทวารวดีค่ะ พระยืนทวารวดีค่ะ รายการที่25นะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่26อิ่นคู่ล้านนาเนื้อสำริดค่ะ อิ่นคู่ล้านนาเนื้อสำริดนะคะ รายการที่26ต่อไปค่ะรายการที่27หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่28หลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่29พระฤาษีค่ะ พระฤาษีนะคะ รายการที่29เนื้อสำริดค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่30รายการที่30ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่31เหรียญหล่อหลวงพ่อพ่วงค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อพ่วงรายการที่31ต่อไปค่ะรายการที่32รูปหล่อหลวงพ่อเอมค่ะ รายการที่32รูปหล่อหลวงพ่อเอมค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่33รูปหล่อหลวงพ่อพริ้งค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อพริ้งรายการที่33จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่34เหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยค่ะรายการที่34พิมพ์ทรงครุฑนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่35หลวงพ่อโสธรนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่36รายการที่36ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่37เหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์นะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อศรีสวรรค์รายการที่37ต่อไปค่ะรายการที่38หลวงพ่อเงินท่ามะไฟอีก1องค์ค่ะ วันนี้มีมาทั้งหมด38รายการนะคะรายการละ300บาทจ้ะพี่จ๋า ราคา300บาททุกองค์เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อจ้ะพี่ โทรได้ที่เบอร์ 062 710 1745 นะคะ แอดไลน์ได้ที่ yo010940yo นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน QR code ไลน์ได้เลยนะพี่นะ ราคาหนูแจ้งไว้ที่ต้นคลิปและท้ายคลิปนะคะ องค์ละ 300 บาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพี่นะ อ่ะขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้ะพี่จ๋า สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า